วันนี้ไม่ต้องกันแน่กันแหนพอนายกทักษิณออกมาบอกว่าจะมีนายกรัฐมนตรีสองคนใครบอกสองคน นายกประเทศไทยที่ที่เป็นอดีตอยู่ตอนนี้มีสามคนในชูพรรคเพื่อไทย คนหนึ่งชื่อทักษิณชินวัตรใช่ไหมครับพี่น้องครับ คนที่สองชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรใช่ไหมครับพี่น้อง คนที่สามชื่อสมชายวงศ์สวัสดิ์ใช่ไหมครับพี่น้อง แล้วคนต่อไปก็ชื่อองค์หญิงใช่ไหม อ่ะก็พี่น้องพูดเอง พี่น้องเออเองดี เขารักษาพยาบาลคนวินิจฉัยต้องเป็นหมอไม่ใช่มึง เพราะเขารู้กันทั้งประเทศรู้กันทั้งโลกว่าทักษิณชินวัตรคือมือเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของประเทศไทย ความหวังของเราคือ แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง และแก้ไขเศรษฐกิจของชาติให้ดีขึ้นกว่าวันนี้ใช่ไหมครับพี่น้องครับ ใครจะแก้ได้ นอกจากคนชื่อทักษิณชินวัตร ขอกลับขอเสียงดังๆพี่น้อง ขอดังๆอีกทีหนึ่ง
ถนนทุกสายมุ่งหน้าสู่บ้านจันทร์สองล่า สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับวิเคราะห์ประเด็นการบ้านการเมืองนะครับค่ำวันนี้โดยเฉพาะประเด็นที่ แกนนำเสื้อแดงนะครับคุณ พายัพปั้นเกต นะครับขึ้น ปลุกมวลชน นะครับที่มาร่วมประชุมเสวนาในการต้อนรับ นะครับคุณทักษิณกลับบ้าน นะครับซึ่งหนึ่งในใจความที่คุณพายัพปั้นเกต นะครับก็ได้ให้ส่งกำลังใจไปให้ คุณทักษิณ นะครับ แล้วก็ได้ปรารภได้ปราศัยได้พูดถึง นะครับเศรษฐกิจต้องดี เพราะคุณทักษิณ มือเศรษฐกิจ นะ โดยไม่พูดถึงคุณเศรษฐาทวีสินนะครับคุณผู้ชม ประเด็นตรงนี้นะครับที่น่าวิเคราะห์ก็คือว่า หนึ่งในใจความที่คุณพยัพปั้นเกต ปราศัยบนเวที นะครับไม่ได้พูดถึงคุณเศรษฐาแต่อย่างใด นะครับฉะนั้น ถ้าเราจะวิเคราะห์นะครับนายกคนต่อไป ตามในความบนเวทีที่คุณพยัพ นะครับได้พูดถึงนะครับบนเวทีปราศัยนะครับนั่นก็คือ ไม่มี คุณ เศรษฐาทวีสินนะครับแต่จะมีคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี แน่นอนครับ ประเด็นที่ คุณเศรษฐาทวีสินเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้าหลายๆคนหลายๆท่าน ไม่คิดนะครับว่าคุณเศรษฐาจะ เข้าไปหา คุณทักษิณ นะครับแต่ ธรรมชาติธรรมดาครับ คนอื่นอาจจะไม่คิดแต่ผมก็คิดว่าคุณเศรษฐาก็ต้องไป นะครับเพราะอะไรครับ คือ มันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะครับก็ต้องไปเยี่ยมไปพูดไปคุยนะครับแต่ถ้ามองในหลักความเป็นจริง นะครับคุณเศรษฐาก็ได้โอกาสนะครับ เพราะอะไรครับ ถ้า ไม่มีพรรคเพื่อไทย คุณเศรษฐาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ นะครับ เพราะการทำงานการเมือง มันต้องใช้ทุนใช้แนวความคิดใช้พละกำลังใช้บารมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย นะครับคุณเศรษฐาโชคดีที่สุดแล้ว นะครับที่ จะพลัดจับผลูได้มาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับฉะนั้น คุณเศรษฐา เจอทั้งแรงต้าน นะครับจากภายในและภายนอกยังไงก็ต้องเข้าไปพบ คุณทักษิณ บางคนบางท่านก็บอกโอ้ต้องมาสู่ฮกต้องมาคารวะ ท่านนายกทักษิณ นะครับ บางคนนะฮะอันนี้เป็นบางคนที่ก็พูดกัน นะครับแต่โดยหลักแล้ว นะครับคุณเศรษฐาก็ ก็ได้เข้าไปพูดคุยแต่พูดคุยเรื่องอะไรบ้างเราไม่สามารถทราบได้ นะครับหลายๆคนวิเคราะห์ เรื่องเกมการเมืองเรื่องปรับครม.เรื่องเปลี่ยนตัวนายกนะซึ่งก็น่าจะสอดคล้อง กันหรือไม่ กับเมื่อวาน นะครับคุณพยัคฆ์ปั้นเกต ปราศัยบนเวทีเรามีอดีตนายกสามคน คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรี นะที่ช่วงม็อบตอนนั้นก็เป็นนายกแบบ ไม่ได้เข้าทำเนียบเลยนะในตอนนั้นคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี นะและคุณทักษิณชินวัตรนะ โดยไม่มี คำพูดถึง นายกชื่อเศรษฐาทวีสินแต่อย่างใด แสดง ว่าอะไรครับ แฟนคลับ ทางการเมืองกลุ่มมวลชนคนเสื้อแดงต่างๆต้องการให้อุ้งอิงขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี เหมือนที่คุณพยัคฆ์ปั้นเกตปราศัย บนเวทีเมื่อวาน ต้องการคนรุ่นใหม่มาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับนี่คือเกม เกมกติกาที่ใครบางคนวางไว้ ในโปรเซสเรื่องการเมือง นะครับว่าให้เดินตามนี้ นะ คุณเศรษฐา ไม่มีชื่อ นะที่จะส่งเลย นะครับเมื่อวานที่ พูดถึงบนเวทีนะคุณพยัพ ปั้นเกตนะครับคนต่อไปคือต้อง นะอุ้งอิงเป็นนายกรัฐมนตรี คุณผู้ชมครับ นะฮะก็น่าวิเคราะห์น่าติดตามมีใครหลายๆคนพูดว่า นายกคนต่อไป นะครับมันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนตัวโดยที่ไม่ใช่คุณเศรษฐาทวีสิน น่าคิดนะครับก็น่าคิดเราก็คิดตามนะผมเห็นหลายๆคนหลายๆท่านก็เออ ก็วิเคราะห์ ว่าน่าจะได้เปลี่ยนตัวนายกด้วยเหตุการณ์เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งต่างๆนะครับก็ไม่แน่นะครับก็รอดูติดตามตอนต่อไปนะครับแต่ชั่วโมงนี้ ถนนทุกสาย ก็จะมุ่งสู่บ้านจันทร์สองล่า นะครับอดีตสสผู้สมัครสสนะครับศูนย์รวมอยู่ที่นั่นนะอาจจะเข้าไปหา ตำแหน่งตำแหน่งอะไรต่างๆไปเจรจาต่อรองเพราะคนคนที่คุมจริงๆคุมเกมกติกาทั้งหมด ทุกคนรู้ นะครับคุมอำนาจแบบเบ็ดเสร็จ นะครับแม้แต่คุณเศรษฐาก็ต้องเข้าไปพูดคุย นะครับไปเจรจา นะครับไปอา อาจจะบอกแพทย์ไปกินข้าวด้วยกัน ทุกคนเชื่อไหมครับ นะทุกคนอาจจะไม่เชื่อหรอกนะครับแต่ก็เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เราก็วิเคราะห์ในฐานะคนนอกนะครับเราก็วิเคราะห์ว่าโอกาสเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนเกมนี้ครับ เกมนี้ถ้าเหมือนหลายๆคนพูด นะเหมือนที่คุณพายัพปราศัยบนเวทีต่อหน้ามวลชนเสื้อแดง นั่นก็คือ คุณอุ๊งอิ๊งมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรี นะฮะต่อจากคุณเศรษฐาหรืออาจจะเป็นคนอื่น หรืออาจจะเป็นคุณพีรพันธ์หรือไม่มีบางคนผมเห็น คุณวาสนานานุ่วมก็พูดถึงคุณพีรพันธ์เหมือนกันก็น่าคิดเหมือนกันไว้ เกมเกมนี้ นะครับ จะเดินไปที่ทางใดแต่ นะครับ ถนนทุกสายมุ่งสู่บ้านจันทร์สองล่าแน่นอน นะครับเกมการเมือง จะเริ่มร้อนแรงในเดือนเมษาเดี๋ยวจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะเป็นการทั่วไป นะฮะก็รอดูท่าทีว่าจะเป็นเช่นไรโดยเฉพาะ ที่ผ่านมานะครับ มีข้อครหาในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนะอยู่ชั้นสิบสี่ได้เข้าห้องขังจริงหรือไม่นะครับกรณีของคุณทักษิณนะครับและได้ถูกพักโทษนะได้พักโทษออกมาอยู่บ้าน จันทร์สองล่า นะครับมีบารมีไม่มีบารมีนะครับคุณผู้ชมนะครับแม้แต่เพื่อนสหายมิตรสหายจาก ต่างประเทศกัมพูชานะครับสมเด็จฮุนเซนก็เดินทางมา เยี่ยมนะครับมาเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะฮะมาเจรจาการเมืองการค้าระหว่างประเทศในฐานะที่เป็น เพื่อนกันในสมัยอดีตนายกรัฐมนตรีด้วยกันทั้งคู่นะครับเกมนี้ครับน่าติดตามอย่างยิ่งครับคุณผู้ชมนะครับวิเคราะห์ประเด็นการบ้านการเมืองฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องสามโพแดงชาแนลคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ำลังใจพร้อมกัน พี่น้องทั้งหลาย ให้กำลังใจนายกทักษิณพร้อมกัน ทักษิณสู้สู้ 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 ให้กำลังใจพร้อมกันวันนี้ครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณครับพี่น้องครับขอบคุณครับ